พญามังกรทั้งสี่ทิศ เรียบเรียงโดยสมบูรณ์แก่นตะเคียน พญามังกรทั้งสี่ทิศประกอบไปด้วย ตงไห่หลงหวาง หรือตงไห่เหลงอ๋อง หรือเจ้ามังกรแห่งทิศตะวันออก แซ่อ้าว ชื่อกวง เป็นอ้าวกวง นานไห่หลงหวัง หรือลำไห่เหลงอ๋อง หรือเจ้ามังกรแห่งทะเลทิศใต้ แซ่อ้าว ซื่อฉิน เป็นอ้าวฉิน ซีไห่หลงหวัง หรือไซไห่เหลงอ๋อง หรือเจ้ามังกรแห่งทิศตะวันตก แซ่อ้าว ชื่อจุน หรืออ้าวจุน เป๋ยไห่หลงหวัง หรือปักไห่เหลงอ๋อง หรือเจ้ามังกรแห่งทะเลทิศเหนือ แซ่อ้าว ชื่อซุน หรืออ้าวซุน พญามังกรทั้งสี่เป็นพี่น้องกัน ยกอ๋องส่องเตโปรดให้พญามังกรทั้งสี่เป็นผู้กำกับดูแลเมฆและฝน ให้ตกต้องตามฤดูกาล ตลอดจนเรื่องน้ำท่วม น้ำตามห้วยหนองคลองบึงบนพื้นโลกทั้งสี่ทิศ พญามังกรอาศัยอยู่ในวังแก้วใต้บาดาล มีบรรดาเหล่ากุ้งเป็นทหารและปูเป็นขุนพลทหาร ตามลัทธิเต๋า มีพญามังกรอยู่ห้าสิบสี่องค์ ซึ่งเป็นใหญ่กว่าพญามังกรอื่น เทียบได้กับตำแหน่งชั้นเจ้านครหรืออ๋อง นอกจากนี้ยังมีเทพมังกรที่จะต้องดูแลพื้นที่ต่างๆอีกหกสิบสององค์ ในจำนวนนี้มีหัวหน้ามังกรอยู่ห้าองค์ เรียกว่าอูฟ่างอูตี้เสิน ดูแลกำกับอยู่ใต้พิภพ ประชากรเทพมังกรทั้งหมดในจักรวาลมีทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน องค์ วันรำลึกถึงพญามังกรทั้งสี่ทิศ คือวันที่สามค่ำเดือนสิบ แต่ในวันที่สามค่ำเดือนสองของปี เทพมังกรทุกองค์จะเข้าเฝ้าองค์ยกอ๋องส่องเต สำหรับเรื่องราวของพญามังกรทั้งสี่ทิศ มีดังนี้ ขณะนั้นเมืองหลวงกำลังเกิดศึกสงคราม บรรดาหัวเมืองต่างๆกระด้างกระเดือกไม่ยอมขึ้นกับเมืองเฉาเกอ หลี่จิ้งบิดาหลี่โหลเฉียจึงต้องฝึกทหารเตรียมพร้อม จนหลี่โหลเฉียอายุได้เจ็ดขวบ สูงประมาณสามศอก ขออนุญาตมารดาออกไปเที่ยวเล่นข้างนอกบ้าน ส่วนบิดาไปฝึกทหารยังไม่กลับ มารดาจึงอนุญาตให้ออกไปกับพี่เลี้ยง ตนกับพี่เลี้ยงจึงออกจากประตูด่าน ขณะนั้นเป็นช่วงฤดูร้อนในเดือนเจ็ด โลเชียเห็นลำธารใหญ่น้ำใสน่าเล่นในอากาศร้อนด้วย จึงกระโจนลงไปในน้ำ ลำธารแห่งนี้ไหลออกสู่ทะเล โลเชียลอยตามน้ำเล่นไปเรื่อย พร้อมกับเอาผ้าแพรหลินสีแดงฟาดลงไปบนพื้นน้ำ ทำให้พื้นน้ำมองดูเป็นสีแดงไปหมด เกิดคลื่นขนาดใหญ่ น้ำทะเลปั่นป่วน กระเทือนลงไปถึงวังพญามังกร คืออ้าวกวงผู้ดูแลท้องทะเลตะวันออก พระองค์จึงให้มังกรชื่อหลี่เกิ้ล เทพเจ้าสมุทรผู้มีหน้าที่คอยตรวจตาปากอ่าวทะเล ข้างหลี่เกิ้ลเมื่อขึ้นไปเห็นเด็กกำลังเล่นน้ำทะเลอย่างสนุกสนาน โลเฉียเห็นยักษ์หน้าตาร่างกายน่าเกลียดจึงหัวเราะ หลี่เกิ้ลโกรธจึงปะทะคารมและเกิดการสู้รบกัน หลี่เกิ้ลเอาขวานฟันโลเฉียไม่ถูก โลเฉียจึงปลดห่วงกำไลขว้างไปถูกศีรษะหลี่เกิ้ลตาย แล้วเอากำไลติดเลือดมาล้างจนทำให้น้ำทะเลเป็นคลื่นยักษ์ กระเทือนลงไปถึงวังพญามังกรอ้าวกวงหวาง พวกทหารจึงรายงานให้อ้าวกวงหวางทราบว่าหลี่เกิ้ลถูกฆ่าตายแล้วก็ตกใจ เพราะหลี่เกิ้ลได้รับแต่งตั้งจากสวรรค์ให้เป็นผู้ตรวจตาบริเวณปากอ่าวและชายฝั่งทะเลทิศตะวันออก ใครจะมาฆ่าไม่ได้ อ้าวกวงหวางจึงเตรียมกองทหารขึ้นไปปราบโลเฉีย ข้างอ้าวปิงโอรสองค์ที่สามของอ้าวกวงหวางเห็นบิดากำลังจัดทัพ เมื่อได้ทราบความจึงอาสาขึ้นไปปราบเด็กน้อยเองอ้าวปิงจึงโผล่ขึ้นเหนือน้ำเจอโลเฉีย เกิดการโต้เถียงกันแล้วสู้รบกัน โลเฉียเอาแพหลินโยนขึ้นไปบนอากาศ เกิดสีแดงดังเพลิงพุ่งเข้าไปมัดคออ้าวปิง แล้วกระโดดขึ้นไปขี่คออ้าวปิง เอาห่วงกำไลทุบที่หน้าผากศีรษะแตกตาย แล้วดึงเอ็นมังกรล่างอ้าวปิงออกมาจะเอาไปให้บิดารัดเสื้อเกราะ จึงขึ้นตลิ่งพากันกลับด่านเข้าบ้าน ข้างหลี่จิ้งเสร็จจากการฝึกทหารจึงกลับบ้านลำพึงว่า กษัตริย์ไม่ทรงตั้งอยู่ในยุติธรรมราษฎรได้รับความเดือดร้อน ขุนนางไม่ได้รับความยุติธรรมหัวเมืองต่างแยกตัวออกไปเป็นกบฏ ฝ่ายพญามังกรอ้าวกวงหวางรู้ว่าโหลเฉียฆ่าบุตรของตนจึงโกรธมาก รีบไปหาหลิวจิ้งผู้เป็นเพื่อนกัน พญามังกรจึงแปลงกายเป็นคนแล้วเข้าด่านเฉินตงกวนพบหลี่จิ้งแจ้งข้อหาว่าโหลเฉียบุตรของตนฆ่าบุตรของเขา และเทพเจ้าหลี่เกิ้ลผู้รักษาปากอ่าวและชายฝั่งทะเลตะวันออก ส่วนบุตรชายของตนมีหน้าที่ในการกำกับน้ำค้างและฝนให้ตกต้องตามฤดูกาลตามเทวบัญชา ข้างหลี่จิงไม่เชื่อบอกว่าบุตรของตนไม่เคยออกไปนอกประตูด่านเลย จึงให้ทหารไปตามโหลเฉียมา ข้างโหลเฉียออกมาบอกว่าตนออกไปเล่นน้ำทะเลแล้วฆ่าสองคนนั้นตาย ยังได้เอาเอ็นมาฝากบิดาด้วย พญามังกรแค้นมากผุนผันกลับไปจะไปฟ้องหยกอ๋องซองเต ขณะนั้นประตูสวรรค์ยังไม่เปิด ข้างโหลเฉียจึงได้ไปหาอาจารย์ที่เขาเทียนซานเล่าความให้อาจารย์ฟัง ไทอีเจนเหลินจึงบอกเคล็ดลับวิธีการแก้ปัญหาให้ โลเฉียจึงรีบไปหลบอยู่ที่ภูเขาข้างปากทางประตูสวรรค์ เมื่อเอ้ากวงหวางมาถึง โลเฉียจึงขอร้องอย่าได้เอาเรื่องนี้ไปฟ้องหยกอ๋องสองเตเลย แต่พญามังกรไม่ยอม โลเฉียจึงกระโดดเข้าเหยียบอกฉีกเสื้อใต้รักแร้ดึงเกล็ดออก จนเอ้ากวงหวางหมดฤทธิ์ยอมแพ้ โลเฉียจึงให้เขาแปลงเป็นลูกงูเขียวและรีบกลับไปหาบิดาที่ด่านเฉินตงกวน บอกว่าตนไปตามเอ้ากวงหวางมาจากประตูทางขึ้นสวรรค์ บิดาไม่เชื่อว่าบุตรของตนจะมีฤทธิ์ขนาดนั้น ถ้าว่าเอาความเท็จมาพูดกับบิดา โตเฉียจึงเอางูเขียวทิ้งลงบนพื้นกลายร่างเป็นเอ้ากวงหวาง ข้างหลี่จิ้งตกใจมากทำเอ้ากวงหวางเขาก็บอกตามความจริง และทำให้เขาอับอายนักตนจะไปตามพญามังกรอีกสามทิศมาแก้แค้นโหลเฉียให้ได้ แล้วเอ้ากวงหวางก็หายตัวไป ตามเอ้าหมิงหวาง หรือเป๋ยไห่หลงหวังพญามังกรทะเลทิศเหนือ ไปหาเอ้าฉินหวัง หรือนั่นไห่หลงหวังพญามังกรทะเลทิศใต้ และไปหาเอ้าจุนหวัง หรือซีไห่หลงหวังพญามังกรทะเลทิศตะวันตก ทั้งสี่คนเป็นพี่น้องกัน หลังจากที่ไปหาอาจารย์แล้วอาจารย์ให้รีบกลับบ้านไปช่วยบิดามารดา เพราะพญามังกรทั้งสี่ทิศไปฟ้องหยกอ๋องสองเต เมื่อถึงด่านเข้าไปในบ้านได้ยินเสียงคนกำลังเถียงกัน คือพญามังกรทั้งสี่คนกำลังเถียงกับบิดาตน โตเฉียเห็นดังนั้นจึงร้องไปว่า เขาได้ฆ่าหลี่เกิ้ลและอ้าวปิ่งจริง ขอให้มาว่ากับตนบิดาไม่ได้เกี่ยวข้องเลย ตนจะชดใช้ชีวิตของตนให้ ข้างพญามังกรทั้งสี่ยอมรับคำโหลเฉีย ข้างโหลเฉียจึงเอากระบี่ผ้าทองลากลำไส้ออกมาเอากระบี่เลาะเอาเนื้อเหลือแต่กระดูกมากองไว้จนตัวตาย พญามังกรจึงไปกราบทูลยกอ๋องส่งเตตามที่ได้เห็น การชำระความแค้นจึงสิ้นสุดลง